สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกันเช่นเดิมครับกับอาจารย์ลีโอลิชเช้าวัน นี้วันพุธนะครับวันพุธที่2พฤศจิกายนวันพุธที่2พฤศจิกายนมาเป็นไงครับเสียงเปลี่ยนไหมครับพอดีลงมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งห้องคนละแบบนะครับ เอาละครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงครับเศรษฐีใหม่เพื่อนสมาชิกมีใครโชคถูกรางวัลสลากบ้างครับ อาจารย์ก็เต็มที่ครับเมื่อวานก็ดีใจนะ ที่หวยไทยเข้ามาถือว่าเข้าเลยแหละอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าหวยไทยเมื่อวานจำได้ไหมครับก่อนที่จะพูดถึงฮานอยเราเนาะ ฮานอยเราเข้าเด่นบนนะเด่นล่างหลุดเอาสูตรใหม่มาวันนี้วันที่2วันพุธที่2พฤศจิกายน สำหรับหวยไทยเมื่อวานมันงวดที่1พฤศจิกายนเนี่ย ก็โอเคนะ โอเคไหมเพื่อนสมาชิกคิดว่ายังไงครับเข้ามาแชทกับอาจารย์ได้นะ ใน LINE ID KTV 999เข้ากลุ่มฟรีครับ อาจารย์ฟัน0นะลอง1กับ8ออกอะไรครับ106โอ้โหเปลี่ยนแค่ตัวหน้าตัวเดียวนะ ใช่ไหมเปลี่ยนจาก9เป็น6 6เป็น9แค่นั้นเอง งวดก่อนเป็นเรื่อง6งวดนี้เป็นเลข9เปลี่ยนแค่ตัวหน้าตัวเดียวโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแต่ถ้าใครซื้อเลขเดิมๆก็จะถูกเดิมๆอ่ะนะก็ดีใจด้วย นะครับแต่ถ้าคนจะเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยมันก็ถูกลำบากเพราะเลขตัวเก่าออมสินก็ตัวเก่า รัฐบาลไทยก็ตัวเก่า เราฟันเลข0ลอง1กับ8ออกเลยครับ10670 0ครับเด้งบนล่างเลยนะครับ เพื่อนว่าเลข1นี่มันไปเข้าหลักร้อยถ้า601นี่ ยิ่งไปกันใหญ่เลย ถ้า108เนี่ยโอ้โห อาจารย์ก็คงจะอาจจะวันนี้อาจจะไม่ได้มา อัดคลิปเลยนะอาจจะคงไปเที่ยวไกลๆสักที่หนึ่งนะ คงได้พักผ่อนยาวเลยคงได้เที่ยวยาวเลยแหละนะถ้า108นะ เกือบไปนิดเดียว1088อาจารย์เนี่ยชุดเดียวเต็มๆเลยนะอาจารย์แค่เอาแค่เนี้ย108 801เนี่ยวนกันอยู่เนี่ย6กลับเนี่ยแค่นั้นเมื่อวานอาจารย์ก็เลยไม่นั่น นะตัวศูนย์บนล่างมันก็ไม่ได้เลขอันเลขอะไรก็โอเคนะโอเคครับผ่านหวยไทยไปเดี๋ยวดูงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับจะเป็นอย่างไร ใกล้ๆวันถึง 2-3 วันเดี๋ยวจะทำลงมานะครับมาพูดถึงฮานอยเราดีกว่า มาพูดถึงฮานอยครับเมื่อวานนี้ เด่นบนเราก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยนะแต่คือมันอาจจะไม่ใช่2ตัวล่างแต่มันเป็นหลักร้อยกับหลักร้อยกับหลักสิบใช่ไหม เมื่อวานวันที่1พฤศจิกายนเนี่ย เด่นบนเราเนี่ยสูตร3ดาวด้วยนะตอนนี้มัน4ดาวแล้ววันนี้วันที่2เนี่ยเด่นบน4ดาวแล้ว สถิติโดยรวมก็14งวดแล้วนะครับเมื่อวานเราคำนวณได้เลข7เลข8เลข5ออกอะไรครับ876นะเกือบอีกนิดเดียวนะเหมือน หวยไทยนะ หวยไทยมัน10เรา108ใช่ไหมออก106นะฮานอยเนี่ย785ออก876ขาด6กับ5 5กับ6อย่างตัวเดียวนิดเดียวแต่ก็ยังโอเคนะเพราะ7กับ8ถูกไหมเข้ามาหลัก10หลักร้อยถูกไหมครับ หลุดดับ5ตัวหนึ่งก็ตามนั้นนะครับเพราะยากก็เราปีนี้เข้ามา2ครั้ง3ตัวบนนี่นะ โอเคครับเพราะฉะนั้น7กับ6ก็เข้ามาในตำแหน่ง10ร้อยเพราะฉะนั้นเราก็เป็น4ดาวจาก3เป็น4ดาว13งวดก็เป็น14งวดเด่นบนวันนี้วันที่2นะคำนวณกันเลย งวดก่อนนะเมื่อวานนี้เราใช้หลักแค่หลัก10ล่างไปบวก1บวก1บวก7คงที่6บวก1ได้7 7เดินหน้า1ได้8 8บวก7เป็น15เอาเลข5เลข7เลข8เลข5ออก8 7 6นะครับ7กับ8ก็เข้ามาถูกต้องนะสำหรับเด่นบน งวดนี้คำนวณต่อไปเลยนะครับเพราะมันสูตรเก่าแล้วใหม่แล้วนะครับใช้หลัก10ล่างนี้แหละครับบวก1คงที่ได้เลข10เอาเลข0 0เดินหน้า1ได้1 1เดินหน้า7ได้8 0 1 8ครับเด่นบนง่ายๆสั้นๆนะครับ สูตร4ดาวนี่แหละ14งวดสถิติ ได้เลข0เลข1เลข8ครับเดี๋ยวไปดูเด่นล่างสูตรใหม่ สำหรับเด่นล่างสูตรใหม่นี้เราใช้สูตรหลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างครับหลักร้อยบวกหน่วยล่างบวก0บวก3บวก3คงที่นะครับหลักร้อยครับ บวกหน่วยล่าง บวก0บวก3บวก3คงที่ครับเอาละครับลองดูงวดแรกนะ0บวก3ได้3บวก0คงที่ก็ได้3 3เดินหน้า3เป็น6 6บวก3เป็น9 3 6 9เด่นล่างออก7 3 3เข้าตำแหน่งหน่วยล่างเอาละครับนี่แหละครับสูตร หลักร้อยหน่วยล่างครับ8บวก3เป็น11เดินหน้า0ก็11ตัวเดิมเอาเลข1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 1 4 7ออก1 2 1เข้าตำแหน่ง10ล่าง งวดต่อไปครับ0บวก2ได้2บวก0ได้2 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 2 5 8ออกอะไรครับออก6 8 8เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ต่อไปครับ3บวก8เป็น11นะครับเอาเลข1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 1 4 7เมื่อวานออก9 4 4เข้าตำแหน่งหน่วยล่างเอาละครับนี่สูตรเด่นล่างเรามาหนึ่งงวดนี้ครับหลักร้อยบวกหน่วยล่างครับ8บวก4เป็น12บวก0ก็12ตัวเดิมเอาเลข2 2บวก5ได้ขอโทษครับบวก3 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8ครับ258ครับ เด่นล่าง258เด่นบน0188อ่ะ วันนี้ฟันเลข8แล้วกันครับ8 2 8 2 5เอา0หรือ1ดีครับวันนี้ 1ครับ8251ฮานอยครับวันนี้วันที่2พฤศจิกายน65เรียบร้อยครับ อาจจะไม่สวยนะครับเขียนสดๆเลยนะครับคำนวณกันสดๆนี่แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ